ที่12ถ้าเจ้ามีเงินไม่พอซื้อแล้วก็จะจ่ายมาก่อน200เหรียญพูดทองก็ได้แล้วที่เหลือค่อยทยอยจ่าย จ่ายเดือนละ10เหรียญแต่ว่า คิดดอกเบี้ย10%นะ
เดือนละ10 เหรียญ เขารู้ข้าเป็นมหาวิญญาจารย์แต่ข้าไม่รู้สึกถึงพลังวิญญาณที่ไหลเวียนในตัวเขาเลย
เสี่ยวซาน
ตกลง
เข็มขัดเส้นนั้นได้มาจากไหน
อาจารย์มอบให้กับข้า ท่านเคยเห็นมาก่อนเหรอ
คิดจะเปลี่ยนราคาอีกหรือไง
ที่แท้เจ้าก็เป็นศิษย์ของเขานี่เอง ผลึกก้อนนั้นเจ้าเอาไปเถอะ
ถ้างั้นต่อไปข้าจะจ่ายท่าน10 เหรียญทุกสัปดาห์
ไม่ต้องหรอกข้ายกให้
ให้เหรอ
ฮะ
ที่จริงมันไม่มีราคาค่างวดอะไรหรอก รีบไปเถอะ อย่ามารบกวนเวลานอนของข้า
เขาต้อง รู้จักอาจารย์เราแน่
เอ้ย เฮ้ย เสี่ยวซานไปกันเถอะ
เสี่ยวอู ข้าว่าท่านลุง บอกราคาผลึกมาดีกว่าครับ
ท่านมหาวิญญาจารย์ ครั้งนี้ท่านไม่หลบข้าแล้วเหรอ
เฮ้ย โอ้ย ฮะ ว้าว โอ้
มาเสี่ยวอู เจ้าช่วยข้าเก็บเม็ดสีทองพวกนี้ให้หมดทีสิ อย่าให้เหลือสักเม็ดเดียว
เฮ้ย พี่เจ้าผลึกนี้คืออะไรกันแน่ ทำไมพี่ดูตื่นเต้นกับมันจัง
นี่ไม่ใช่ผลึกธรรมดาแต่มันคือผลึกรัตนากร
ผลึกรัตนากร
ผลึกบางประเภทได้รับอิทธิพลมาจากภายนอกจะทำให้ภายในมีลวดลายสีทองแบบนี้เส้นสายสีทองพวกนี้มีทั้งความเหนียวทั้งความยืดหยุ่นเรียกกันว่าไหมทอง ผลึกที่มีเส้นสีทองแบบนี้เรียกว่าผลึกรัตนากร
แล้วไหมทองผลึกรัตนากรมีไว้ทำไมเหรอ ฮะ นี่มัน
เมื่อออกมาจากผลึกแล้วไหมทองก็จะกลายสภาพเป็นเม็ดสีทอง พอมีพลังวิญญาณสถิตมันก็จะกลายเป็นเส้นไหมทองอีกครั้ง
แล้วไงต่อ
ข้าคาดการณ์ว่าผลึกรัตนากรก้อนนี้น่าจะมีอายุอย่างน้อย100,000 ปีเป็นของหายากล้ำค่าในหมู่ผลึกรัตนากร
แล้วมันใช้ทำอะไร
ดูนะ แบบนี้
แต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
เจ้ายังจำที่ข้าเล่าเรื่องอาวุธลับได้ไหมไหมทองแหลมคมกว่าเข็มนั่นอีก พลังทิ่มแทงจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อหลอมรวมกับพลังวิญญาณด้วยความที่มันขนาดเล็กเจ้าลองคิดดูนะ หากแทงถูกร่างกายคนไหมทองจะขดม้วนทำให้สูญเสียพลังวิญญาณไป คิดว่าจะเป็นยังไง
เออ งั้น ถ้ายิงถูกร่างกายคนเข้าแล้วก็ ฮะ ฮะ
เมื่อเส้นไหมทองยิงเข้าสู่ร่างกายคนจะต้องใช้วิธีพิเศษในการรักษาไม่งั้นก็จะต้องตัดชิ้นเนื้อที่มีขดม้วนนั้นอยู่ออกไปให้หมด ถึงจะสามารถเอามันออกได้ นี่เนี่ย เป็นอาวุธลับที่เกิดจากธรรมชาติ ข้าเรียกว่า เข็มหนวดมังกร สมบัติล้ำค่าอันดับ8ในคัมภีร์เสียนเทียนแค่ทำลายปลาเหล็กกล้าโดยเฉพาะ
ฮะพี่ อาวุธนี้มันร้ายแรงเกินไปแล้ว
อาวุธบนโลกนี้นะ จะร้ายแรงหรือไม่นั้น มันไม่ได้อยู่ที่ตัวอาวุธหรอกนะ แต่ขึ้นอยู่กับผู้ที่ใช้มันต่างหาก ใช้ทางที่ถูกเป็นคุณใช้ทางที่ผิดเป็นโทษถ้าหากใช้มันเพื่อกำจัดคนชั่วก็ถือว่าสมควรแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ เฮ้ย
เสี่ยวอู เจ้าไม่ใช่เด็กเล็กๆแล้วนะ ใช่ว่าเดินเองไม่ได้
แหมเจ้าเป็นพี่ข้านะ อาจารย์ใหญ่บอกว่าออกจากประตูเมืองสู่ทัวทิศใต้ไม่ไกลก็ถึงโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไม่ใช่เหรอนี่เราเดินกันมาไกลมากเลยนะทำไมไม่ถึงสักที
เจ้าก็อยู่บนหลังข้าตลอดทางได้เดินไกลตอนไหนงั้นเหรอ ข้าไม่อยากรู้เลย
<laughs> นั่นสินะพี่ต่างหากที่ต้องเดินไกล เอ๊ะดูข้างหน้านั่นสิ
คนเยอะจริงๆนะวันนี้ข้าวปลาไม่ขาย
แถวยาวเหยียดเลยอุตส่าห์มาแต่เช้าแล้วเชียวนะ
งั้นก็ดี
เมื่อไหร่จะถึงคิวเราเนี่ย
ร้อนก็ร้อนนะเนี่ย
ของขายเลย
จะมีเก้าอี้ให้บ้าง
รอนานแล้ว
เมื่อย
อยากให้ลูกได้ดี
ใช่
ก็ต้องทำ ทน
ล้อเล่นหรือเปล่าแบบนี้เรียกโรงเรียนฝึกวิญญาจารย์เหรอพี่อาจารย์ใหญ่เข้าใจผิดหรือเปล่า ที่นี่ดูไม่เห็นจะเหมือนโรงเรียนเลย คงไม่ได้หลอกเราใช่ไหม
ไหนๆก็มาแล้วไปดูหน่อยแล้วกัน
เข้าใจผิดหรือเปล่า นี่ใช่โรงเรียนฝึกวิญญาจารย์จริงๆเหรอ แถมลือกันว่าเรียนจบจากที่นี่แล้วจะได้เป็นขุนนางด้วย
คนที่สำนักวิญญาณยุทธบอกมาไม่มีทางผิดพลาดแน่นอนแต่ว่า มันดูจะโทรมไปหน่อยจริงๆนั่นแหละ
ท่านพ่อข้าไม่อยากเรียนที่นี่มันน่าอายจะตายโรงเรียนฝึกวิญญาจารย์ระดับกลางในเมืองสัวทัวดีกว่าตอนที่ข้าเรียนอยู่ระดับต้นนะข้าทำได้ดีมากเลย
ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้วก็รอดูหน่อยเถอะนะ นี่อาจจะเป็นบททดสอบก็ได้นะโรงเรียนจริงๆน่ะอาจจะอยู่ที่อื่น
อาจารย์นี่10 เหรียญพูดทองครับ
ไหนยื่นมือมาข้างหนึ่งสิ อายุไม่เข้าเกณฑ์ กลับไปซะเถอะ
ท่านอาจารย์ลูกชายข้าเพิ่งจะพ้นเกณฑ์เข้าเรียนไม่นานท่านพอจะผ่อนปรนบ้างได้ไหม
กฎของโรงเรียนเรา ถ้าอายุเกินเกณฑ์ไปแล้วยังไงก็ไม่รับ ใช่ว่าพวกเจ้าจะไม่รู้นี่
ถ้าเช่นนั้นแล้วค่าสมัครเรียนของเราล่ะครับ
เมื่อสมัครมาแล้วไม่มีการคืนเงิน
ไม่คืนเหรอ แบบนี้มันหลอกเอาเงินกันชัด
ๆรีบๆไปซะ อย่าทำให้คนข้างหลังเดือดร้อน
ไม่ได้ถ้าต้องคืนค่าสมัคร งั้นข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น ถ้ารู้ว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ห่วยแตกแบบนี้เราไม่ทอมาหรอก
มาตั้งไกลเลยนะเนี่ย
คำพูดคำจาไม่น่าส่งลูกหลานเข้ามาเรียนด้วยเลย
แบบนี้เหรอ
มู่ไป มีคนอยากได้ค่าสมัครคืนน่ะ ลงมาจัดการหน่อย
เรียกพวกแล้วโอ้
จะคืนให้มันก็ได้อยู่หรอกนะ
ใครอ่ะ
อันธพาล
ต้นไม้ต้นไม้ลงมาแล้ว
ดูสิเอาเรื่องด้วยโอ้
ทางจะ
ถ้าชนะข้าได้เก่าเงินคืนไปเลย
สีม่วงแหวนพันปีเหรอ ไม่มีหวังเอาคืนแล้วล่ะแบบเนี้ย
ถือว่าสวยกันแล้วกันครับ
โอ้ใช่ใช่
ไม่กล้าแล้ว
เราก็กลับเถอะยังไงก็คงไม่ได้
ไม่ผ่านเกณฑ์ กลับไปซะเถอะ
อ้าวทำไมล่ะ
เหยียดหยาม
ลูกเราก็อายุตามเกณฑ์ตอนอยู่โรงเรียนก็เป็นหัวกะทิเชียวนะอีกอย่างก็มีวงแหวน100 ปีน้อยคนนักที่จะมีวงแหวนนี้
วงแหวนแรกเป็นวงแหวนวิญญาณ100 ปีถือว่าไม่เลวเลยแต่พอดูจากพลังวิญญาณของเขาแล้วเขาเป็นเพียงคนธรรมดาทั่วไป
ข้าไม่เห็นเข้าใจที่ท่านพูดเลย
เอาไงลูกกลับไปเลี้ยงควายดีไหมลูก เลี้ยงไม่ไหวหรอกลูก
มาสมัครที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ พวกเจ้าน่าจะรู้กฎดีอยู่แล้ว หากเข้าใจไม่ชัดเจนแล้วมาที่นี่ ถือเป็นการเสียค่าสมัครเปล่าๆนะ
ทำยังไงกัน
ดูถูกเหยียดหยามเราทุกอย่าง
เก็บเงิน
คนที่รู้ตัวถ้าตอนนี้อยากกลับตัวก็ยังทันพวกเจ้ารู้ความหมาย ของสื่อไหลเคอร์ทั้ง3ตัวนี้หรือไม่ สื่อไหลเคอร์ คือสัตว์ประหลาด
ไม่รู้หรอก
แม้แต่ในหมู่สัตว์วิญญาณด้วยกัน
รู้แต่ว่าดัง
ยังถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดชนิดหนึ่งด้วยดังนั้นที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์จึงหมายถึงโรงเรียนแห่งสัตว์ประหลาดไง โรงเรียนเรารับแต่สัตว์ประหลาดไม่รับคนธรรมดาคนที่อายุเกินเกณฑ์แล้วหรือว่ามีพลังวิญญาณไม่ถึงระดับ21ขึ้นไปแล้วล่ะก็ไม่ต้องมารอให้เปลืองเวลาหรอก
ไปกลับลูกเจ้ายังประหลาด
รับแต่สัตว์ประหลาดเหรอ ท่านผู้นี้เป็นระดับจักรพรรดิวิญญาณ
โอ้ย
คนต่อไป
อยู่ๆก็จะเจ็บตัวตั้งงั้น
ดูไปที่นี่ก็น่าสนใจดีโดยเฉพาะประโยคที่บอกว่าโรงเรียนรับแต่สัตว์ประหลาดไม่รับคนทั่วไป <laughs> เท่
งั้นเจ้าคงไม่สงสัยแล้วสิที่อาจารย์ใหญ่บอกให้มาโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แห่งนี้ไม่ธรรมดาแน่
กลับกันเถอะ อยู่ไปก็เท่านั้นไม่ผ่านแน่ๆไปโรงเรียนอื่นนะ
รับแต่สัตว์ประหลาด
เรียนโรงเรียนวัดข้างบ้าน
โหดเกินไปแล้ว
เออ
ไม่ทราบว่าข้าผ่านการทดสอบขั้นต้นหรือไม่
ที่เจ้ามานี่ ที่บ้านเจ้ารู้เรื่องหรือเปล่า
ที่นี่ไม่มีการแบ่งระดับขอแค่มีคุณสมบัติที่โรงเรียนกำหนดพวกท่านคงไม่มีเหตุผลจะไม่รับค่ะ
เข้ามาสิ
อาจารย์ เราสองคนขอสมัคร
อายุตามเกณฑ์ มือของเจ้า นี่เจ้าเคยผ่านการฝึกฝนอะไรมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนก้าวขาออกมาข้างหนึ่งสิ กล้ามเนื้อขาเจ้าไม่เลว อายุกระดูกผ่านเกณฑ์ เอาละ ลองปล่อยวิญญาณยุทธของพวกเจ้าให้ดูหน่อยสิ กระต่าย วิญญาณยุทธของเจ้า หญ้าเงินครามเหรอ หญ้าเงินครามแต่ฝึกฝนได้เร็วขนาดนี้เชียว
อาจารย์ ท่านรับแต่สัตว์ประหลาดไม่ใช่เหรอ แล้วข้าถือเป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่าครับ
<laughs> เป็นสัตว์ประหลาดตัวน้อยยังไงเล่ามู่ไป พาพวกเขาเข้าไปที
ครับ มาสิข้าจะพาพวกเจ้าไป
รบกวนด้วย
เล็กน้อยนะ
ทำไมเหรอ
อ๋อ ไม่มีอะไร
มองอะไรอ่ะกะว่าจะไปป้อผู้หญิงคนไหนอีกล่ะ
เมื่อกี้ข้าสัมผัสถึงลมหายใจบางอย่าง ข้ารู้สึกเหมือนกับว่ามันช่วยเติมเต็มวิญญาณยุทธให้กับข้า
เติมเต็มพลังงั้นเหรออ้างมากกว่าคงจะเล็งผู้หญิงคนไหนอยู่แน่ๆ
เจ้าจะรู้อะไร โอกาสที่จะเจอวิญญาณยุทธที่ช่วยเติมเต็มกันและกันเป็นเรื่องที่ยากเอาการ แต่ถ้าหากได้เจอและฝึกร่วมกัน พลังวิญญาณยุทธที่แท้จริงจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว และที่มักเรียกกันว่าการหลอมรวมวิญญาณยุทธ
<laughs> ถ้าเป็นแบบนั้นวิญญาณยุทธของผู้หญิงคนนั้นก็คงเป็นเสือตัวเมียแล้วล่ะ
ก็อาจเป็นไปได้ ส่วนในด่านที่สองพวกเจ้ามารอตรงนี้ก่อน อาจารย์จะบอกเองว่าต้องทำยังไง ข้าขอไปดูข้างนอกก่อน
เฮ้ยขายไส้กรอกขายไส้กรอกครับ แวะมาดูกันก่อนได้นะ ไส้กรอกยี่ห้อเอ้าซือขารสชาติกลมกล่อมราคาคุ้มค่าแถมมีรสชาเขียวรสธรรมชาติแถมยังสดใหม่ด้วย